ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับผบ.เหล่าทัพชุดปัจจุบันและชุดในอดีตในช่วงยุครัฐบาลคุณเศรษฐานั้นไม่ได้มีเรื่องของบุญคุณอะไรที่จะต้องมาตอบแทนกันแต่ละฝ่ายก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองแต่ละฝ่ายก็ต่างเดินในทางของตัวเองดังนั้นจึงไม่มีเรื่องที่จะต้องทำให้ผบ.เหล่าทัพต้องไปยอมการเมืองและไม่มีเรื่องที่การเมืองจะต้องมาบีบเหล่าทัพให้ต้องปฏิบัติตามแต่ทุกอย่างก็ทำงานไปตามฟังก์ชันที่ตัวเองต้องดำเนินการไปตามหน้าที่นั่นเองค่ะและในปัจจุบันนี้ก็เป็นยุครัฐบาลข้ามขั้วระหว่างพรรคเพื่อไทยกับขั้วอนุรักษ์นิยมก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นระหว่างกองทัพและพรรคเพื่อไทยก็ต้องประคองสถานการณ์และเดินเคียงข้างคู่กันไปแต่ละห้วงจังหวะเวลาก็จะต้องมีการต่อรองกันไปตามระยะระยะเพราะฝั่งกองทัพก็ต้องรักษาพื้นที่ของกองทัพในฝ่ายการเมืองก็ต้องรักษาระยะห่างของการเมืองไว้เช่นเดียวกันเพราะพรรคเพื่อไทยกับกองทัพเองก็มีบาดแผลในอดีตมาผ่านเหตุการณ์รัฐประหารถึงสองครั้งนั่นเอง